อาตมาพระอาจารย์โกไสยหรือพระอาจารย์เหนือเศรษฐีจันทวิชโช มีพระภิกษุสงฆ์เข้ามาถามทางพระอาจารย์ว่า เมื่อเข้าพรรษาแล้วเรามีเหตุจำเป็น จะต้องออกจากสถานที่ เราจะต้องทำอย่างไร ทางพระอาจารย์ก็เลยจะมาชี้แจงให้พระภิกษุสงฆ์ได้เข้าใจว่า เราจะต้องทำ สัตตาหะกรณียกิจ คือเราจะต้องบอกกล่าว พระภิกษุสงฆ์ โดยการที่เราจะต้องท่องภาษาบาลี เมื่อเราจะไปอยู่ที่อื่น หรือ ไปตามกิจนิมนต์ ใน4ข้อ ก็ให้พระภิกษุสงฆ์เนี่ย บอกกล่าว กับภิกษุสงฆ์ ที่อยู่ประจำพรรษาที่นั่น การที่เราจะนับ วัน ของ สัตตาหะกรณียกิจ ก็คือ จะต้องพักค้างแรม ราตรีให้ได้6ราตรี วันที่7เนี่ย จะต้องกลับมา ก่อนรุ่งอรุณนะวันที่7ที่ทางพระอาจารย์จะอธิบายให้ชัดก็คือว่าเราจะต้องนับอย่างนี้ วันแรก1ราตรีวันที่2 2ราตรีวันที่3 3ราตรี วันที่4 4ราตรีวันที่5 5ราตรีแล้ววันที่6คือวันสุดท้ายนี่คือ6ราตรี วันที่7พระภิกษุสงฆ์จะต้องกลับมาก่อนรุ่งอรุณ คืออาจจะกลับมาตอนช่วงเวลา ตี 5แต่ถ้าเลย6โมงไปแล้วมันได้อรุณ ถ้ามาจากนั้นนี่คือพระจะขาดพรรษา ก็ แต่ส่วนใหญ่พระนี่ จะ ไม่มองของเก่าแต่จะไปเขียนว่า จะต้องเป็น7วันคือเป็นราตรีที่7แล้วกลับมาก่อน คือของวันที่8ซึ่งตัวนี้มันขาดพรรษาโดยธรรมชาติ เราอย่าไปนับเวลา24ชั่วโมงเพราะว่าหนึ่งพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ไม่ให้เกิน7วัน คำว่า7วันเนี่ย ก็จะต้องอธิบายให้ชัด บางสำนักนี่บอกว่านี่ให้มาก่อนในวันที่7คือก่อนที่พระอาทิตย์นี่จะร่วงลับลงไป แต่ทางพระอาจารย์มาลองดู คำวินัยเนี่ย ที่เขียนว่า สัตตาหะ ออกไปเนี่ยคือไม่ให้เกิน7วัน แล้วก็ต้องกลับมาก่อนรุ่งอรุณในวันที่7นั่นก็แปลว่าถ้าเรานับ1 2 3 4 5 6วันที่7เนี่ยพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายเนี่ยต้องกลับมาก่อน รุ่งอรุณ ก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้นมาถ้าเลยจากนั้นคือ พรรษาขาด แต่ปัจจุบันนี้ทางพระอาจารย์มองดูแล้ว ว่าการสอนเนี่ย ไปเอา7ราตรี แล้วก็ ไปนับ วันที่8นี่ต้องกลับมาก่อนอันนี้ถือว่าผิด ไม่ใช่ คือความเป็นจริงนี่ก็คือ มันต้อง6ราตรี แล้ววันที่7คุณต้องกลับมาก่อน ก็ขอให้พระภิกษุสงฆ์นี่รักษาศีลในการ จำพรรษาอย่าให้ล่วงเกินวินัย อย่าไปเชื่อว่า สามารถอยู่วันที่7แล้วข้ามไปถึงวันที่8ได้อันนี้ไม่ถูกต้อง เจริญพรจ้ะบ๊ายบาย